สวัสดีค่ะ คิดถึงหน้ารามกันไหมคะ เมื่อก่อนนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมาเดินหน้ารามมาก แต่ว่าช่วงหนึ่งที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ก็จะมีการปิดการจราจร มีการก่อสร้างทำให้การมาเดินก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะรวมถึงร้านค้าต่างๆ ที่ปกติเขาจะตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วย ทำให้ไม่ได้มาช่วงหนึ่ง แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงโควิด แล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีมากๆ ที่ได้มาเดินหน้ารามตอนกลางคืนค่ะ เราก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ มันเป็นภาพที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลย ตรงเนี้ยจากเดอะมอลล์3ใช่ไหมคะ ไล่มาจะมีแต่ร้านค้าค่ะ มันไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ คือเมื่อก่อนอะตรงเนี้ย จะเต็มไปด้วยร้านค่ะ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าขาย gift shop ขายอะไรเงี้ย ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็แทบไม่มีที่เดินเพราะว่าคนแน่นมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มของวันพุธนะคะ ซอยข้างๆโชว์รูมโตโยต้าตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนเข้าไปในนี้ ก็เป็นร้านนะคะ จะจำได้เลยว่าจะมีร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วคนก็เยอะมากมาช้อปปิ้งกันตรงนี้ค่ะ ฟุตบาทตรงนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยร้านคือแทบไม่มีที่เดินนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ คือไม่เหมือนกับในอดีตอย่างสิ้นเชิงอะค่ะ จากคลิปเดอะมอลล์เนี่ยก็มี ผู้มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่านอกจากเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้า ช่วงโควิดแล้วนะคะ ก็มีเรื่องของจำนวนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ลดน้อยลงนะคะ ก็มีส่วนให้ประชากรบริเวณหน้ารามเนี่ยลดลงด้วย นี่ก็สามารถมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ แต่ถามว่าในแง่ของความเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มีพื้นที่ทางเท้าสำหรับคนเดินนะคะ ก็จะดีขึ้นในแง่นั้น แต่ในแง่ของความทรงจำในอดีตที่เราเคยมาเดินแบบช้อปปิ้งอะไรตรงนี้ ไม่มีแล้วนะคะ มันเงียบมากเลยค่ะ คือนอกจากเสียงจราจรแล้วเนี่ยตรงนี้คือเงียบไปเลย ที่เปิดอยู่หนึ่งร้าน ซอยนี้ก็เงียบนะคะ เงียบมากเลยอ่ะ เงียบมากจริงๆ เมื่อก่อนตรงนี้ก็คึกคักมากเลยนะคะ ตรงวัดเนี่ยเราก็จำได้ เพราะตรงเนี้ยก็จะมีร้านเหมือนกันเนี่ย จะมีร้านเข้าไปถึงข้างในเลยค่ะ แล้วก็จะมีรถเข็นผลไม้จำได้ ตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ร้านนี้เคยมาซื้อของนะคะ เป็นพวก gift shop ต่างๆ เขาก็ยังขายของอยู่นะคะ ตรงนี้มีร้านรองเท้า เริ่มได้ feel ความหน้ารามแล้วค่ะตรงนี้ ร้านชานมไข่มุกนะคะ เหมือนพอเริ่มใกล้ทางบิ๊กซีอ่ะ ก็จะเริ่มคึกคักขึ้นนะ ก็ยังมีร้านที่เปิดกิจการอยู่นะคะ ฝั่งนั้นน่ะก็ยังคึกคักอยู่นะ ฝั่งนั้นน่ะถือว่าแบบยังได้บรรยากาศเดิมๆอยู่เลยอ่ะ ใครคิดถึงก็สามารถมาซื้อได้ แต่ฝั่งเนี้ยคือเงียบไปเลยจริงๆ พอใกล้ หัวหมากเซ็นเตอร์ ก็เริ่มมีร้านค้าเปิดให้บริการเยอะขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่ เป็นตึกแถวค่ะ นี่คือหัวหมากเซ็นเตอร์นะคะ ที่มีบิ๊กซี ไหนๆมาแล้วนะคะ ก็พาไปสำรวจต่ออีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็จะยาวไป ยาวไปเลยนะคะ ที่จะเป็นร้านขายของ เดี๋ยวเข้ามาดูในซอยนี้แล้วกันนะยังดูมีความคึกคักอยู่ มีร้านค้า มีตลาด ตรงนี้ก็ยังมีความเป็นชุมชนคึกคักอยู่นะคะ อุ๊ย ร้านนี้เราเคยสั่ง ไรเดอร์ไปนะคะ เพิ่งเคยมาเห็นร้านจริง บุญญาพรก๋วยจั๊บอุบลค่ะ ป้าปิ๋วครัวใต้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เกี๊ยวพก อันนี้ก็เหมือนเคยสั่งไปเลยค่ะ โรตีกล้วยช็อกโกแลตค่ะ
ไม่ใส่ไข่ใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
โอเคครับ
โทษนะคะ หน้ารามนี่ที่เป็นถนนข้างหน้านี่เขาเงียบอย่างนี้มานานแล้วเหรอคะ
นานแล้วก็ประมาณ3 ปีแล้ว
อ๋อ
ตอนโควิดไง
ต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะคะ
ไม่เหมือนสมัยก่อนใช่
ไม่เหมือน
หลังจากโควิดเนี่ยมันเงียบไปเลย
ค่ะ
ไม่มีคนแล้ว นี่กลับมาแล้ว ทุกคนขายที่ เนี่ย ถนน ใกล้ๆถนนนะมันขายของไง
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลิกขายหมด
อืม แต่ตั้งแต่เดินมาซอยนี้คนเยอะสุดแล้วนะคะ
ลมแรงเดี๋ยวนี้ก็ลมแรงข้างใน
อ๋อ ก็ดีนะคะยังขายของได้
ครับ
โรตีนี่ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันจ้ะ
อันนี้คือซอยรามเท่าไหร่นะคะ
ราม29 ครับ
ราม 29ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ จากซอยราม29มาแล้วรู้สึกว่าธุรกิจจะคึกคักสว่างไสวขึ้นนะคะร้านค้าก็เปิดกันเยอะแล้วก็หนาตามากขึ้นค่ะ มีทั้งร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าร้านต่อผมร้านทำเล็บนะคะ ร้านชุดนักศึกษาก็มี ร้านอารยะรามคำแหง ตรงนี้เนี่ยเริ่มได้ความรู้สึกความเป็นหน้ารามขึ้นมาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่เป็นเสื้อผ้ากระโปรงต่างๆ ชุดทำงานนะคะ ก็จะมีร้านเปิดสลับกับความมืดนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเปิดเรียงรายสว่างไสวทั้งข้างในร้านแล้วก็นอกร้านเลยอันนี้เป็นร้านกระเป๋า วันนี้เราก็พามาเดินหน้ารามกันประมาณนี้นะคะใครมีความเห็นหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องราวอะไรนะคะก็สามารถฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และถ้าคลิปหน้าอยากให้ไปไหนก็สามารถบอกได้เช่นกันนะคะถ้าไปได้ก็จะพาไปค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ